สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ และทุกๆกำลังใจ ทุกๆเรื่องราวความรักความรู้สึกที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆนะคะ ส่งพลังงานดีๆ และส่องพลังงานดีๆ ให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมค่ะ รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขในทุกๆวันนะคะ ท่านใดอยากที่จะสมัครสมาชิก support ทางช่องคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ในส่วนของไลฟ์สดก็จะมาพูดคุยแล้วก็จับพลังงานให้ด้วย ส่วนพี่คะส่วนตัวแอดไลน์ด้านล่างนี้ได้เลย เปิดรับอยู่ปรึกษาปัญหาหัวใจอึดอัดไม่สบายใจ 3 คำถามแล้วก็แบบโทร ส่วนรายปีปิดรับเรียบร้อย และถ้าปิดรับจะแจ้งให้ทราบล่วงหน้าเร็วๆนี้นะคะ topic ของเราวันนี้ก็มาส่องพลังงานให้กับทุกๆคนเหมือนเดิมนะคะ เรามาดูซิว่าในเวลานี้เขากำลังคิดอะไรอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิ ใครที่ยังไม่นอนนะคะ เรามาดูเขาดีกว่าว่า ในเวลานี้เขากำลังคิดอะไรอยู่ ในเวลานี้เขากำลังคิดอะไรอยู่คะ ในเวลานี้เขากำลังคิดอะไรอยู่คะ8 เหรียญนะคะ King of Cups เขาเป็นราชาถ้วยธาตุน้ำนะคะ เขามีความรู้สึกของความรู้สึกเหมือนเดิมนะคะ ความรู้สึกของเขามันยังเหมือนกับมีเหตุและมีผล มีอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกควบคู่กันนะคะ ไม่มากไม่น้อย balance ความรู้สึกของตัวเองได้ดีนะคะ ก็ยังอยู่ที่เดิม ทำอะไรเหมือนเดิม ทำงานนะคะ ทำงานทำชีวิตประจำวันในตัวตนของตัวเองไปนะคะ ในเวลานี้เขากำลังคิดอะไรอยู่ Hermit เก็บตัว เก็บเงียบนะคะ อยู่คนเดียว นิ่งๆ เงียบๆนะคะ ปิดตัวเอง นะคะ ปิดความรู้สึก ปิดทุกสิ่งทุกอย่างลงนะคะ คิดเรื่องงาน คิดเรื่องอื่นๆไปนะคะ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่ทำงานเยอะนะคะ มีพื้นที่ของตัวเอง เป็นคนที่สันโดษอยู่คนเดียวก็ได้นะคะ เป็นคนทำงานเก่งหรือว่าเป็นคนขยันทำงาน ดูนิ่งๆแต่มีความมั่นคง The Empress คิดถึงคุณด้วย ดูสินะคะ คือเหมือนจะบอกว่า เขามีความรักและมีความรู้สึกคิดถึงคุณ The Empress สาวสวยสาวน้อยที่มีเสน่ห์ดูดีมีเสน่ห์มากๆเลย เพราะฉะนั้นเขายังคงรู้สึกกับคุณเหมือนเดิมค่ะ อาจจะดูนิ่งๆ ดูไม่หือไม่อือ ดูไม่แสดงออกอะไร เก็บอาการไว้ เก็บอารมณ์ เก็บความรู้สึกของตัวเอง เพราะว่าเขาเป็นราชาถ้วย เป็นคนที่ ในเรื่องของการแสดงออกไม่มากไม่น้อยเกินไป ค่อนข้างเก็บอารมณ์แล้วก็ การแสดงคำพูดของตัวเองดีมากๆนะคะ ก็เขายังคงรู้สึกกับคุณเหมือนเดิมค่ะนะคะ ดูมั่นคง ดูอยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์ แล้วก็เก็บตัว เก็บเงียบมากๆเลย และเขาก็รู้สึกว่าคุณก็นิ่ง คุณก็เงียบเหมือนกัน คุณรู้สึกว่าปิดโหมดให้กับเขาหรือเปล่านะคะ คุณเป็น The Empress ที่ คุณปิดโหมดจากเขามาหรือเปล่า เขาก็รู้สึกว่า คุณนิ่งและคุณเงียบใส่เขามากๆนะคะ คุณเป็นสาวสวย มีเสน่ห์ ดูเซ็กซี่ ดูมีความอุดมสมบูรณ์ในตัวตนของตัวเอง support ดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดี มีทุกอย่างพร้อม ดูเพียบพร้อม ดูดีไปหมดเลย หน้าที่การงานแล้วก็การเงินนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความน่ารัก เป็นตัวของตัวเองนะคะ เขาหรือคุณอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย หรือว่าอาจจะเป็นทั้งคู่นะคะ The Death คุณกับเขามีอุปสรรคในเรื่องของความสัมพันธ์เกิดขึ้น มีในเรื่องของการทำให้เสียใจ เขาเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะ ที่ทำให้คุณร้องไห้ ที่ทำให้คุณเจ็บปวด ที่ทำให้คุณเสียใจ เขายังมีความรู้สึกคิดถึง มีความรู้สึก รอคอยอยากที่จะกลับมานะคะ ยังตัดไม่ขาด ยังไม่ได้ตัดคุณไปออกจากความรู้สึกแล้วก็ความคิดของเขาเลย เห็นไหมคะ เชือกนี้นะคะ ตัดก็ยังไม่ขาดเลย ยังมีเยื่อใยอยู่ อยากที่จะกลับมานะคะ กลับมา ให้ ความสัมพันธ์ มัน มีอะไรใหม่ๆนะคะ เขายังคงรู้สึกกับคุณแล้วก็คิดกับคุณเหมือนเดิม สิ่งที่เขาคิด สิ่งที่เขาพูดไว้ เขารู้สึกเหมือนเดิมค่ะ 10 ดาบ เจ็บ มันรู้สึกว่าอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตัดจบแล้วก็นิ่งกันออกมา เขารู้สึกว่ามันยังไม่จบ เขารอคอย เขาส่องคุณอยู่ เขาตามคุณอยู่ในโลกโซเชียล นะคะ ตาม IG ส่องคุณใน Facebook ส่องคุณในที่อื่นหรือเปล่านะคะ หรือว่าถ้าคุณบล็อกเขา เขาก็รู้สึกว่าคิดถึงคุณ ตามคุณมองคุณส่องคุณแล้วก็รอคอยนะคะ ยังไม่ได้ปล่อยคุณไปไหน ยังไม่ได้ปล่อยละวางความรู้สึกออกไป ยังคง เหมือนเดิมนะคะ The Moon มันมีความอึดอัด มันมีความนิ่งความเงียบที่มีความอึดอัดอยู่ตรงนี้ เพราะว่ามันยังมีเรื่องราวของอะไรที่ทำให้คุณกับเขา ไม่ได้คุยกันแล้วนะคะ บางท่านไม่ได้คุยกันแล้ว ไม่ได้คุยกันนานแล้ว หรือบางท่านรู้สึกว่าได้คุยบ้าง ไม่ได้คุยบ้างนะคะ แล้วก็ ทำให้มีความอึดอัด แล้วก็มีเรื่องราวทำให้เสียใจร้องไห้กันเกิดขึ้นด้วย นะคะ มีการห่างไป มีการหันหลังตัดจบกันออกมา เขายังคงรู้สึกอึดอัดอยู่เลยนะคะ และเขาอยากคุยกับคุณ 5 ดาบ การส่งข้อความหาการพูดคุยการเคลียร์เรื่องราวความสัมพันธ์ให้มันกระจ่างและเข้าใจนะคะ ความอึดอัดภายในใจที่ต้องการรอคอยอยากพูดจาอยากพบเจอนะคะ The Sun การเริ่มต้นใหม่ นะคะ อยากที่จะคุยกับคุณ เคลียร์ความสัมพันธ์ต่างๆ แล้วก็เริ่มต้นใหม่นะคะ เริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์ได้ไหม เรามาเริ่มต้นกันอย่างมีความสุขเหมือนเดิมได้หรือเปล่า สิ่งที่เขาคุยกับคุณที่ plan กับคุณ อยากเปลี่ยนแปลงกลับมาเริ่มต้นใหม่ The Day แล้วก็ The Sun คู่กันเห็นไหมคะ อยากคุยกับคุณ The Empress การนิ่งการเงียบของคุณมาทำให้เขาอึดอัดเหมือนกันนะคะ ให้เขาคิดถึงให้เขาตามให้เขาส่อง เขาเป็นราชาถ้วยซึ่งตามและส่องแล้วดูคุณอยู่นะคะ ดูอยู่คุณไกลๆคุณอาจจะรับรู้หรือไม่รับรู้ก็ได้นะคะ ความนิ่งเงียบต่างคนต่างจบ หรือว่าต่างคนต่างห่างไปนิ่งไป มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตัดจบกันออกมา เขาก็ยังรู้สึกว่าเขายังไม่อยากจบ นะคะ เขารอคอย 8 เหรียญ 7 เหรียญค่ะ 7 เหรียญคือการคิด นะคะ เขากำลังคิดประมวลผลอยู่ว่ามันจะออกมาเป็นยังไง เขาจะได้คุยกับคุณไหม เขาจะได้เจอกับคุณหรือเปล่า คุณจะตอบรับความรู้สึกของเขาไหม คุณจะตอบรับข้อความเขาไหม แล้วถ้าเราเจอกันเราคุยกันแล้วความสัมพันธ์มันจะออกมาเป็นยังไง มันเริ่มต้นใหม่ได้หรือเปล่า นะคะ กับสิ่งที่เขาทำลงไป การกลับมาเปลี่ยนแปลงสู่สิ่งใหม่ๆที่มีความสุขเริ่มต้นใหม่ 5 ถ้วยกับ 7 เหรียญ ความรู้สึกของสิ่งที่เขาทำให้คุณเสียใจเนี่ย ผลออกมามันจะเป็นยังไงในอนาคต นะคะ ผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไง นั่นเองสิ่งที่เขากำลังคิดนะคะ Queen of Wands ตัวตนของคุณเป็นธาตุไฟ เป็น The Empress ด้วย เขาชอบคุณมากๆนะคะ เป็นสาวสวยเก่ง ทำงานเก่ง มีความมุ่งมั่นจริงจัง แอคทีฟ ขยัน ทำนู่นทำนี่นะคะ คือเป็นคนที่ลุย แล้วก็เป็นคนเชื่อมั่นในตัวตนของตัวเอง มีความยุติธรรม ชอบความยุติธรรม มีความใจร้อน มีบุคลิกภาพที่ดีมากๆ สวยเซ็กซี่และดูดีมีเสน่ห์ ดึงดูดเขามากๆ เพราะฉะนั้นความที่เป็นตัวตนของคุณ เขารู้สึกว่า มันค่อนข้างที่จะมีความอึดอัด แล้วก็ความประหม่าเหมือนกันนะคะ ว่าผลมันออกมามันจะเป็นยังไง กับสิ่งที่คุณจะ คุย ที่คุณกับเขาจะคุยกัน หรือว่าถ้าได้กลับมาคุยว่าจะเป็นไปยังไง 8 ถ้วย ได้แต่คิด คิดแล้วก็ปล่อยละวางไว้ว่าคุณจะโอเคหรือไม่โอเค เราจะได้คุยกันไหม เราจะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กันหรือเปล่า นะคะ หรือว่าจะได้พบเจอกับคุณหรือเปล่า 8 ถ้วย คุณอาจจะเดินจากเขามานะคะ มันทำให้บางสิ่งบางอย่างมันค้างคา 3 ถ้วย แล้วก็ Six of Cups ค่ะ Three of Cups แล้วก็ Six of Cups อยากเจอคุณ นะคะ อยากมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคุณเหมือนเดิม อยากที่จะ คือถ้าคุณเดินจากเขาไปแล้ว ขอให้ความสัมพันธ์ของเรายังคงมีความสุขช่วงเวลาที่ดีด้วยกันนะคะ เขาอยากเจอคุณ เขาอยากที่จะนำช่วงเวลาเก่าๆความสุข ที่คุณเคยกับคุณกับเขาเคยเดทกัน เคยไปไหนด้วยกัน เคยทำอะไรร่วมกัน กลับมา อยากจะเข้ามานัดเจอกัน ขอโทษ ขอโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ อัปเดตชีวิตระหว่างคุณกับเขา ให้เราสองคนได้มีความสุขกันเหมือนเดิมได้ไหม ให้เรากลับมาเป็นความสัมพันธ์ที่ เคยมีช่วงเวลาแห่งได้เดทกันได้ไหมนะคะ เพราะฉะนั้นเขาอยากเจอคุณ อยากกลับมาเจอ Six of Cups คนเก่าๆ คนที่คุณคุ้นเคย คนในอดีตชาติ หรือคนคนนี้ คุณรู้จักตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วก็ได้ นะคะ เพราะฉะนั้น ในเวลานี้เขากำลังคิดอะไรอยู่ เขาอยากพบเจอกับคุณมากๆ อยากเจอคุณ อยากมีช่วงเวลาดินเนอร์ทานข้าว ปรับความเข้าใจ พูดคุยกับคุณ เริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณ คิดถึงคุณนะคะ คิดถึงช่วงเวลาเก่าๆ ระหว่างคุณกับเขามากๆเลย แล้วก็ เขาคิดเหมือนกันว่าคุณจะรู้สึกกับเขาไหม คุณจะ คิดถึงเขาหรือเปล่า นะคะ ว่าคุณจะคิดถึงเขาหรือเปล่า ขอเอาคำค่ะ สัก2ใบ3ใบนะ You speak to me through music นะคะ ว้าว คุณกับเขาอาจจะชอบฟังเพลง เวลาที่เขารู้สึก ฟังเพลงแล้วเหมือนกับเพลงเพลงนี้คุณมอบให้เขา หรือว่าคุณกับเขาสื่อกันผ่านเสียงเพลง I'm starting to understand our connection. I look for you everywhere นะคะ เขาส่องเขามองคุณอยู่ค่ะ อย่างเหมือนที่บอกว่า เขาจะพยายามเข้าใจความสัมพันธ์การสนทนาระหว่างคุณและเขาด้วย แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขา พยายามเข้าใจ พยายามที่จะ ซึมซับบางสิ่งบางอย่างระหว่างคุณกับเขา อดีตที่ผ่านมากับสิ่งที่มันจะเป็นไปต่อจากนี้ เขาส่องเขามองคุณอยู่อย่างที่บอก แล้วเขาก็หวังว่าจะได้พบเจอกับคุณอีก ได้กลับมามีช่วงเวลาแห่งความสุขระหว่างคุณและเขา ช่วงเวลาเก่าๆระหว่างคุณและเขานะคะ ได้กลับมาพบเจอกันเนาะ คนคนนี้คุณอาจจะเจอเขาผ่านเพื่อนเพื่อนแนะนำหรือว่าในที่ทำงานก็ได้ หรือว่าเจอกันออนไลน์ก็รู้สึกว่าอบอุ่นและคุ้นเคยมากๆก็ได้ เขารู้สึกว่าคุณกับเขาคือมีความผูกพัน เป็นคนในอดีตชาติร่วมกันด้วยนะคะ ถ้าคุณกับเขารู้สึกว่า มีพลังงานผูกพัน มีอะไรแปลกๆกับคนคนนี้ คุณอาจจะรู้สึกว่าเคยเจอเขามาแล้วนานแสนนาน คุ้นเคยแล้วก็นานแสนนานมากๆนะคะ ความผูกพัน ความคิดถึงสิ่งดีๆที่คุณกับเขามีอยู่ เขายังคงรู้สึกถึงคุณ และเขาก็จะพยายามที่เข้าใจกับความสัมพันธ์ระหว่างเราคุณและเขา เพราะคุณกับเขาสื่อสารหรือว่าสัมผัสอะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยเสียงเพลง ผ่านกันด้วยเสียงเพลงนะคะ มันเป็นความรู้สึกเหมือนคุณกับเขาคือคนที่มี soul connection หรือว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ระหว่างกันนะคะ ประมาณนี้นะคะ อาจจะชอบฟังเพลงเหมือนกัน เวลาคุยกันก็เหมือนกับ คือบางเพลงอะเวลามันรันไปแล้วเหมือนกับ เอ๊ะ เพลงนี้รู้สึกมันโดนใจแปลกๆ เหมือนเป็นเพลงของเรา เหมือนใครอยากให้เราฟังหรืออะไรแบบนี้ค่ะนะคะ ก็ประมาณนั้นนะคะ ทุกคนนี่คือในเวลานี้เขากำลังคิดอะไรอยู่นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ฟังไว้เป็นอะไรดีๆก่อนนอนในวันนี้ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ